สวัสดีครับ ผมนายวีรทัศน์ ลู่ชัยชนะ รหัสนักศึกษา 5310062202 ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการเขียนชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks โดยชิ้นงานชิ้นนี้มีชื่อว่า รางสไลเดอร์แบบวน โดยผมจะเริ่มจาก การสร้างเป็น part นะครับ แล้วผมก็จะเลือกเป็นระนาบ top plane นะครับ แล้วผมจะใช้คำสั่ง Circle นะครับ เพื่อสร้างรูปวงกลมขึ้นมา แล้วผมก็จะใส่ขนาดโดยใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ ให้ Diameter เท่ากับ 100 นะครับ แล้วผมจะทำการปรับมุมมองให้เป็น Isometric นะครับ แล้วผมจะไปที่ Insert นะครับ เลือกเป็น Curve นะครับ และจะไปที่คำสั่ง Helix and Spiral นะครับ เพื่อทำเป็นเกลียววนนะครับ และผมก็จะเป็นเลือกแบบ Height and Revolution นะครับ Constant Pitch นะครับ ความสูงเท่ากับ 100 นะครับ และ Revolution เป็นเท่ากับ 3 นะครับ Start Angle เท่ากับ 0 นะครับ แล้วเป็นแบบ clockwise นะครับ คือตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ตอบตกลงครับ จะได้รูปร่างลักษณะคร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะสร้างระนาบ ที่เกลียวตรงจุดปลายนี้เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำเป็นไว้สำหรับ sweep ต่อไปนะครับ ผมจะไปที่ reference geometry นะครับ เลือกเป็น plane นะครับ first reference อย่างแรกที่จะอ้างอิง ผมก็จะเลือกจุดนี้นะครับ second reference ผมก็จะเลือกไอ้ตรงเกลียวนี่นะครับ ก็จะได้ระนาบที่ตั้งฉากมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับ ต่อไปผมจะทำการสเก็ตบนระนาบนี้นะครับ ผมก็จะปรับมุมมองเป็น normal to นะครับ แล้วผมก็ใช้คำสั่ง circle นะครับ เพื่อสร้างรูปวงกลมนะครับ และเห็นได้ว่า ตรงนี้มันยังจะไม่ร่วมศูนย์กันดีสักเท่าไหร่ครับ จากจุดกำเนิดกับจุดปลายของเกลียวเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะให้มันร่วมกับตรงจุดกำเนิดตรงนี้นะครับ โดยปรับตรง x นี่นะครับ ให้เป็น0นะครับ จุดนี้ก็ขยับมาร่วมกับจุดกำเนิดนี้พอดีแล้วนะครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับ แล้วผมก็จะใส่ขนาดลงไปนะครับ ให้ diameter นี้เท่ากับ 30 นะครับ ต่อไปผมก็จะ ใช้คำสั่งเพิ่มเติมนะครับ โดยใช้คำสั่ง offset entity นะครับ ให้ระยะ offset เท่ากับ 3 นะครับ แล้วผมก็เลือกที่จะ offset ก็คือตัวนี้นะครับ ให้ offset ข้างนอกไป 3 แล้วก็ตอบตกลงครับ ต่อไปผมก็ใช้คำสั่ง line นะครับ เพื่อวาดส่วนเพิ่มเติมนะครับ แล้วผมก็ใช้คำสั่ง trim entity นะครับ เพื่อลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ เป็น trim to closest นะครับ ลบส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะคร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะ sweep เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็ไปที่ feature แล้วก็ออกจากภาพสเก็ตก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเลือกคำสั่ง sweep boss and base นะครับ อย่างแรกที่จะ sweep เราก็จะเลือกสเก็ต2นะครับ ภาพที่สเก็ตไปเมื่อกี้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือตัวเกลียวที่เราสร้างไว้นะครับ ก็จะลักษณะรูปร่างคร่าวๆจะมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับ ก็จะได้ตัว รางสไลด์วนเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการสร้างตัวเหมือนกับเป็นฐานจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับปล่อยลูกเหล็กไว้สำหรับทดสอบอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะไว้ให้คนเป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นนะครับ ผมก็จะคลิกที่ plane นี้นะครับ แล้วก็คลิกสเก็ตนะครับ แล้วผมก็จะปรับมุมมองเป็น normal to นะครับ แล้วผมก็จะใช้คำสั่ง circle นะครับ เพื่อสร้างรูปวงกลมขึ้นมานะครับ แล้วผมก็หาศูนย์กลางนี่หน่อยนะครับ แล้วผมก็ใส่ขนาดไปนะครับ 36 นะครับ ต่อไปผมก็จะสร้าง plane เพิ่มเติมนะครับ ไว้สำหรับทำการ loft ต่อไปนะครับ ผมก็จะออกจากภาพสเก็ตนี้นะครับ แล้วผมก็จะเลือก plane นี้ก่อนนะครับ เพื่อไว้อ้างอิงครับ ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกที่ reference geometry แล้วมา plane นะครับ แล้วก็ให้มีระยะเท่ากับ 120 นะครับ ห่างจาก plane ไอ้ที่เราอ้างอิงไว้เมื่อกี้นะครับ มีระยะห่างเท่ากับ 120 นะครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับ พอมอง isometric แบบนี้นะครับ เราก็เห็นมี plane ระยะห่างตรงนี้เท่ากับ 120 นะครับ ต่อไปผมก็จะทำการสเก็ตบน plane นี้นะครับ ผมก็คลิกคำสั่งสเก็ตนะครับ แล้วปรับมุมมองเป็น normal to นะครับ นะผมก็จะสร้างเส้น center line เพื่อช่วยนะครับ ให้ห่างจากจุดศูนย์กลางนี้เป็น ขึ้นไปใน vertical นะครับ ในแนวตั้ง ให้เป็นระยะเท่ากับ 30 นะครับ แล้วผมก็จะทำการสร้างรูปหลายเหลี่ยมนะครับ polygon นะครับ ผมก็คลิกที่คำสั่ง polygon นะครับ แล้วก็สร้างที่จุดที่เราสร้างไว้นะครับ ให้ห่างจากตรงนี้เป็นระยะ 30 นะครับ แล้วก็เลือกให้จำนวนเหลี่ยมมีทั้งหมด 8 เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ให้ diameter ของข้างในนี้เท่ากับ 50 นะครับ แล้วมุมนี้ก็เท่ากับ 0 นะครับอ๋อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ตอบตกลงครับ ต่อไปผมก็จะออกจากภาพสเก็ตนะครับ แล้วผมก็จะไปที่คำสั่ง loft boss and base นะครับ เพื่อทำการ loft สองส่วนที่เราสร้างไว้นะครับ ผมก็คลิกคำสั่ง loft boss and base นะครับ ผมก็อย่างแรกผมก็จะลบตรงนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะคลิกที่หัวแต่ละจุดนะครับ แล้วก็หัวตรงนี้นะครับ เพื่อทำการ loft นะครับ และ start end constraint เนี่ยครับ ผมก็จะเลือกตรงจุดที่ start นะครับ เป็น normal to profile นะครับ ให้มุมตรงนี้เท่ากับ 45 นะครับ มุมโค้ง แล้วก็ตรงนี้เท่ากับ 1 นะครับ แล้วก็เลือก thin feature นะครับ ให้มีความหนาเท่ากับ 2 นะครับ ได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการตกลงนะครับ ก็จะได้ตัวปล่อยลูกเหล็ก หรือว่าสำหรับปล่อยคนเป็นจุดสตาร์ทนะครับ เป็นลักษณะของมนๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับตัวปล่อย นี่ก็คือราง เลื่อนนะครับ รางสไลเดอร์วนนะครับ นี่ก็คือตัวปล่อยนะครับ แล้วผมก็จะทำการกำหนด ขนาดของวัสดุหน่อยนะครับ ผมก็คลิกนะครับ ให้เป็น 1060 อัลลอยนะครับ แล้วผมก็จะ ใส่สีนะครับ หรือว่าใส่พื้นผิวหน่อยนะครับ ผมก็จะให้เป็นแบบ นี้นะครับ Blue Anodized Aluminum นะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ทำการตกลงนะครับ ก็จะได้ รางสไลเดอร์แบบวนเสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม